ตั้งเมเออให้เมเลย
สบายดีทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่มื้อนี้นัดก็ได้อามาที่วัดวัดภูเขาควาย
แม่น่ะมัด
มื้อนี้เรามามื้อนี้มาเฮ็ดบุญอยู่วัดภูเขาควายนะทุกคนบ่เคยมาจักเทื่อมื้อนี้เรามา มื้อนี้คือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มานะทุกคนคือ โดนเติบไป
เดินตึก
ขี่รถมาประมาณชั่วโมงครึ่งทุกคนคือเมา โอเค เฮโรทักทายกล้อง
หลายสองสามคน
มื้อนี้เราก็มานำ
ไปตำบัก
ไปก้อยเนาะ
มื้อนี้เราก็บุกพาทีมงานมาที่วัดป่าภูเขาควาย
แม่มาเบิ่งเข้าควาย
มาเอาโซกเอาใส่เอาลาบ
นี่แหละแก้มบุ่มกันมา มาพระบาทภูเขาควาย
ครั้งแรกเลยพี่น้อง
บรรยากาศคือสงบเนาะทุกคน บ่เคยมาจากเทือหาก็ได้มามื้อนี้แล้วก็ เมารถด้วย
เข้าไปเบิ่งเข้าไปทางใน
มื้อนี้สิมาขอพรเนาะ ขอพร ขอพรให้ได้ผัวรวยเนื้อ
กินข้าวอยู่
มากินข้าวก่อนเนาะทุกคนบ่ทันได้กินข้าวเช้า
ปิ้ง
ปิ้ง
เขียด
ปิ้งยังปิ้งเขียด
ปิ้งเขียดกินแล้วมักเขียดโหหนึ่ง
อันนี้ก็สิเป็นแก้วขัวมาเด็ก
กู้มากู้
มะกู้ ปิ้งปลา ส่วนอันนี้มันลองลูก
ลองลอง
ต้มเออ ต้มตำมะรุ่ง
มารุงมารุง
กับแกงอันนี้ผักผักบงกับผัก อันนั้นอันนี้สิ
มันชิ้นตองแล้วนะ
บ่เคยกินจากเถื่อสิ่ง
เอาก็ชิ้นตองคือ
ฮะเละบ่เคยกิน แล้วก็ปลา
ชาเลยหอยหิว
ปันละ
กบน้ำกบน้ำ
จัดไอ้ลองจัดเบิ้ง
ทำยังไงรถปกติ
ลองเบิ้ง
กินนะ
ลองกินเลยกิน
คำใหญ่กันโดนแล้วนะทุกคนบ่ได้กินลองลูก
นี่อุ้มซินนะ
ลงมาสั่งลงลูก
ครับมา
มักอะไรก็กินอันนั้นค่ะ
ปุ๋ยมักหุ่งซะ
เด่นเอ้
เอาอยู่นี่วะ
เอาไหม อันบ่ได้บะติ
บ่
มีแต่ขอพรซื่อๆมีแต่ขอพรซื่อๆก็ใส่ต่อหรือว่าบ่ได้ใส่น้ำแดง ใส่ก็ได้นะ จะเอาจะเอาจังไดเอาเอาแต่คันห้านี่หว่าหรือว่าอันจะเอาอันนี้นำ
เอาอันนี้
อันนี้ก็มันเป็นจังซี่เด้เด้
ก็ได้อยู่บ่ อ๋อ
เป็นซุปจังซี่ เออแต่คันคันบ่เอาน้ำแดงก็เอาแต่อันนี้
เอาแต่อันนี้ก็ได้บ่
อืมเอามูนมูนมาเอาพี่ติเออโฮลาบ่ได้เอาวะ เออเอาเอาแต่ซองซุปซะนะอันนั้นเราบ่เอา
อันนี้ขันห้า
อุ้มมาจ่ายให้หน่อย
อยู่บ่เหมือนไหน
บ่ฉัน <laughs> จื้อจ้อมันจะมาอู้
นี่เนาะทุกคนกินข้าวแล้วเราก็มาที่ขันห้าแล้วก็ ไม่หยังลืมละเพราะว่าเราสิไปเราสิเข้าไปขอพรอยู่ทางในเนาะทุกคน ขอพรให้ ร่ำรวย
อืม <laughs>
อัดปัด
อ่ะ
อัดปัด
เราสิเข้าไปขอพรอยู่ในเนาะ
ต้องตัดออก
อ่ะ
จับจับให้ในบ้าน
เมื่อ โอเค
จริงแล้ว
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเด้อ หนึ่งสอง เห็นใบมันเหนียวหมดเลยหนึ่ง สอง
เอาไปเบิ่ง เอียหันไปค่อยเบิ่งจ้ะ
เอาไว้ปอนลง
สวดมนต์นั่น เฮาสิเบิ่งหยังอันนี้
ห้อยนี่แหละห้อยพระบาทเนี่ย
ห้อยพระบาท
เข้าใจว่าพระบาทเป็นห้อยตีน
บ่เข้าใจ
ห้อยตีนพระบาท
ห้อยห้อย วัดว่าอาหารพี่น้องเอ้ย ฮีตคองของประเพณีคนลาวเนาะพี่น้องเนาะ แม่หญิงลาวเข้าวัดต้องใส่ซิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามีใส่ส้ง
นี่นะอุ้มเบิ่งบอลเขาเจ้าใส่ทูหั่นน่ะ ธรรมดามีนะ เอาเป็นถุงยาง วางบน เอามาวางทางกลางนี่ก็ได้ตอนบูชาออกนำกันไปเด้อ ขออีหยังแล้วก็จี้เด้อ
ขอพรแล้วแล้วนะทุกคน
กำลังสิสิเป็นนรก
ตอนนี้ <laughs>
จะไปนรกต่อ
โอ้ย หาก็เห็น ภูเขาควาย
มันกว้างโพดไปเลาะบ่บ่ไหวเฮาสิไปถ่ายคลิปเด้สิถ่ายอยู่ในวัดบ่ด่ากันอยู่ในวัด
มีควาย
เลยมันน้ำเต้าปรุงมันบ่สิท้องน้ำเต้าปรุงมันคนออกมา
อืมฮะ
นี่บนนรกอันนี้
อุ้ยทุกคนสาธุเพิ่นแน
โอ้แม่นรกคือแต่ว่า
่
เห็นบ่มีเปียดนะ
นี่เฮาไปถ่ายอยู่หั่นแล้วเฮาใส่เพลงอัน
เห็นบ่มีเปียดนะ
ผู้ใดที่เฮ็ดแม่ห้องไห้ตวนเปรต
อืม
โอ้ยกำลังกลับบ้าน
เฮ็ดบุญแล้วก็มา นี่อันนี้ก็คือบอนคนเกิดมันน้ำ
น้ำเต้าปรุงนะ
นั่นหยัง
ตบปรุงนี้
มีพระศิวะพร้อมเห็นบ่
เข้าไปเข้าไปบูชาอยู่หันได้แล้วก็ถ่ายคลิปหยังก็ได้
มีอันพระพิฆเนศองค์พระศิวะแม่น
โอมพระศิวะ
เขาอาตู่วะบ่อาตี
เจ้าแม่กาลีมีบ่
ปกติก็บ่ได้
มันผู้ใดที่เฮ็ดให้เมีย
อุ้ยทุกคน หาก็ได้มาเนาะทุกคน
ให้
เปรตโอ้เอ้ยเนตนรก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 เนาะทุกคน
แม่นั่นแหละ
อันนี้มันอะไรอ่ะ อุ้ยต้นงิ้ว
โอ้ย เฟสลงเลย
โหย
ร้อนอยู่เด้ขออนุญาตเด้อ
นั่นเหรอไป
ขออนุญาตบาดมางเจ้าที่เจ้าทานลูกหลานมาชมมาเบิ่งซื่อๆเด้
มันนารุ
อ นรก
เอ๊ะ
บ่ทำอิฐบนห้านเราจะจะคือ คือทำอิฐ คนตายแล้วเขาจะมาอันนี้อยู่นี่ก่อนเด้เขาจะมา
ทุกคน
อัน เขาจะเอิ้นว่ามามาตัดสินหั้นนะ
อ่า
แล้วก็ แล้วก็จะมีเจ้าอันนั้นเพิ่นมาจับเอาบัดนี้ไปแล้วก็ไปตาม
เอ้ย
ไปหับบาปไปหับ เวร
โอ้โห
เอาเอาเอาเป็นรูปก่อนก็ได้
อุ้ยเปรตทุกคน
ให้เห็นฮอดหัวเขาเลยเด้อ
ผีเปรตผีเพศ
ได้บ่
หนึ่งสอง
ทำอะไรอ่ะ
เขาฆ่ากันไง
ทำไมต้องฆ่าทางก้นด้วย ทำไมเขาฆ่ากันทางก้นอ่ะ
นัทหาก็เคยได้เห็นเนาะทุกคน
มิสตา
อันนี้ก็คือเปรตไงนี่
อุ้ย อันนั้นมันหยังเขาห้องมาอย่างอันนี้
ผัวผู้ใดที่เฮ็ดให้ข้อยฮ้องไห้ ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี
เป็นตาย้าน
<laughs> อุ๊ย เบิ่งไปเบิ่งมาก็หลอนเด้ทุกคน ดูสิ
นี่ทุกคน
หลอน
อ้ายหาตับอะไร เดี๋ยวก่อน เอาไปเลยก่อนนี่เนาะทุกคนคือมากน้ำเต้าพุ่ง แมนสะบอ ประวัติน้ำเต้าปุ้งอ๋อ หากันมาเห็นเนาะทุกคน ตื่นตาตื่นใจ นี่ อันนี้เป็นไม่หยัง องค์พระศิวะบอก อือหือไม่มีความรู้อะไรเลยอีอันนี้ นางอันนี้ <laughs> หาก็เห็นเนาะทุกคน แบบ แปลกตาแปลกใจเนาะแล้วก็แบบงาม หอย
ตัวนี้ก็สองโลสิบห้าก็สองโลสิบ
เอาซองลง
เอาตัวนี้บ่ โดย เอาสิโลเอา
อืม
โอ้
คนจะพา เราไปวัดภูเขาควายเนาะมาแวะเบิ่งตลาดซื้อทุกคนเนาะ
แต่ฉันขบจานห้าพัน
ซื้อหอยเนาะทุกคน
เราไปแล้วก็กินให้หมดเด้อ
<laughs> กิน อันเอาไว้มันสิเสียบ่มันสิตาย
เอาใส่น้ำไป
บ่ได้กินหอยโดดแล้ว ได้ใบสิบพันใหม่ด้วยนี่ ใบหมื่นกีบนะทุกคน ประมาณจักบาท สี่สิบบาทแม่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทสิบพันแล้ว โอ้โห
แม่น
บ่ได้กินหอยดนแล้วเนาะทุกคน หอยจุ๊บอันนี้สิบห้าพัน กินหมดไหมสองคน
อ๋อ เอาเอา
ฮัลโหลโอเคเนาะทุกคนขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะ ฝากติดตามนัดในเด้อต่อต่อจากนี้ไปเนาะสิเฮ็ดคลิปลงทุกมื้อเนาะฝากเป็นกำลังใจให้นัดในเด้อบ๊ายบาย